หอมหวานแบบธรรมชาตินี่
บ่ใส่หลาย
อันนี้จะพันอย่างบ่แน่ใจเนาะ
ง่ายดีเนาะ
เออ พันอย่างบ่สบายดีสบายดีช่องโตโต้เวียงจันทร์ อ่ะ มื้อนี้โตโต้มายามปลาสิงเนาะ ปลาสิงมีเมนูเด็ดมาไว้รอท่า นัดกันจุ่มจุ่มจุ่มทีมงานบ่เจอกันโดน มื้อนี้ก็แลงวันเสาร์เนาะ พอดีว่างๆปะโน่ว่างปลาสิงว่างเฮาก็ จัดเมนูแซ่บๆกันพอดีมีอ่า น้องชายมาแต่เมืองเฟืองเพิ่นเอาเมนูเด็ดมาฝาก แล้วเราก็สิมาเฮ็ดเมนูกินกันอยู่ที่ห้านปลาสิงห้านขายรถปลาสิงเนาะ เป็นหยังปลาสิงได้ขายดีโตโต้มีมีวิธีมาบอกผู้ใดขายรถขายเครื่องขายของ อ่าต้องเบิ่งคลิปนี้อ่าฮะนี่นี่นี่โตโต้ให้เบิ่ง เพิ่นมีของดีแต่เพิ่นติดไว้หน้าห้านเลยเพิ่นเพิ่นลืมบอกไผนี่โตโต้ให้เบิ่ง <laughs> นี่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 ของดีปลาสิง เออนี่ ของดีปลาสิง หามาติดไว้เด้อทุกคนเด้อ ขายรถปานเพื่อเลือกลายขายรถขายดีแฮงทุกคน เพิ่นมีอันนี้แหละได้ขายดีเพิ่นมี ครูบาอาจารย์ดี คนเบิ่งแยงดีครูบาอาจารย์ดีเนาะ เดี๋ยวขายดี สบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีกับป่าโน่มาแล้ว
โอ้ขบหน้าโอ้มันถือบ่น้ำสี่สองสี่นี่ น้ำสองสี่ <laughs> นี่บ่ ตัวได้ขายดีนะบอกเอฟ
แมน
ซี แน่นี่ไหม
แมนละ
เพิ่นเอิ้นว่า
ยัน
ยันหยังยันหยัง
ยันมหารวย
ยันมา <laughs> ยัน
ค้าขายเฮง
มันยันกันเมียเลย
มาเลย
กันเมดา
กัน
กันเมียด่า
ยันมหารวยกันเมียดาเมียว่าให้กิน น้ำน้ำเหลืองให้กินน้ำแดงกับน้ำดำ
เริ่มกินนี่แหละ
เออ
มันมาบอกซ้ำมาหลายมือแล้วมันมาพักผ่อนเนี่ย
เออ มือไหนนี่สิเอานี่น้ำเด็กกันตลอดนี่เป็นยังไงเฮ้ยนี่วะ
เฮงน้ำนี่เด้เออสิ่งเสียหัว
ถ้าเสริมปุ๊บนี่มัน <laughs> เสริมปุ๊บมันเป็นเท่าไหร่ปะโน
เสียงปุ๊บไม่ได้ขายเลยอันนี้สิ่งเสียหัวแล้ว เฮ้ยครับผู้ใดมาลมเขาแล้วก็เจ้าขึ้นบ่ทัน
เออเออ
ให้กินหัวเขาเลย
กินหัวเลย
เขียวเขียวว่าไวๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเขาเอาเลยมันมาท่านนี้เออ
มาซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยไปขายคันนั้นพูดให้เนี่ย ผมค่าจนงงเอ้าคนไปซื้อได้เนี่ย
มาเอาได้ไงขนาดนี้วะ
งง
คือ
เขาถามไปดีเนี่ย
คือเมื่อบ้านขึ้นขึ้นเอ้าบ่ทันแล้ว
มาถามนิสสันเนาะพาไปซื้อมิตซูเลย จ่ายเงินไปอีกหมื่นโอ้มันมาข้างหลังข้างหลังเจ้าดีพะเรื่องหลายคนว่าชิบุซื้อแล้วเหรอ แพงกว่าตัวนั้นสิบสามเนาะเป็นเย่าซื้อตัวสามพันเลยนะ
เลิกได้เลยยันยันมาหารวยเลยทุกคนเด้อหามาติดไว้เดี๋ยวโต้มาติดไว้ห้าน้ำ
ว่าติดตัวนี้ต้อง กันเมียว่าได้ตัวนี้
การเมียการเมียดาไปละเมียไปซอก
โอ้มันนี่มีของดีสิให้
เนี่ยก็ เออ
ฝากมาว่าว่าสิให้ต้องได้ให้เลยเนาะ
วะ แมนแมนแมนเดี๋ยวเดี๋ยว
องค์ละองค์สององค์
อยู่ใส่เมนูเขา
นี่นี่
อยู่เป่านี่บ่
แม่น
สบายดีดิไอ้ดิปักซันไอ้ดิปักซัน
โอ้นี่ขวดขี้ซ้ายสิมื้อนี่
สบายดี เอฟ ซี โตโต้เวียงจันทร์เด้อ
เออมื้อนี้มากินให้กินเขา
อ่ามื้อนี้เรามีอันแรง
ขวดขี้ซ้าย
คั่วขี้ไส้
ขวดขี้ซ้ายใส่น้ำมันส้ม
อ่าบ่บอกบ่บอกว่าซื้ออย่างนั้นเนาะเพราะว่าย่านมันมันอาจจะ
เออ
ตัวลาน
เออตัวลาน
อุบอุบไว้ก่อน
ตัวลานอุปกรณ์อยู่ในเป่านี่
นี่
เป่าหน่อยต่างก็ล็อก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 
แม่
น่าจะเป็นหอยหรือว่าอย่างนี้เลย หอยนี่
เดี๋ยวรอส้มกัน
เดี๋ยวเอาเห็ดเมนู
เพราะว่ามันสิเห็นเห็นเนี่ยมันโบราณเนาะ
เออให้ให้ครัวสำเร็จอย่างเรียบร้อยก่อนซะแต่มันยังเป็นๆอยู่เดี๋ยวเขาต้องจัดการก่อน
แต่มันแนวกินเนี่ยมันเป็นแนวลิ้นเนี่ยกินมาแต่น้อยจนเท่านี้นะ
แม่นแม่นฮะ กินได้กินได้โมเมนเขาเอามาเฮ็ดลิ้นเฮ็ดทิมเฮ็ดเสีย
เอาเริ่มเริ่มดังไฟดิ
เอาเฮ็ดแท้อ่ะดังฟืนดังไฟ แล้วก็ปลอกมันก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันเฮ็ดสองเมนูเมนูนี่ก็
ปิ้งปลาอีกบ่
ใส่ปลา
นี่ลองนี่
ปลาดุกอ่ะเออนี่ก้อนนี่มดบ่นี่นะ
เออ
กินนี่มดแล้วค่อยว่ากันไหมดังไฟแล้วก็ขูดเก็ดเขาจะบอกวิธีฟังซะดังไฟขูดเก็ดคั่วเอาเครื่องในออก
แมน
ฟันเป็นตอนอบแล้วก็ตอนปิ้ง
ปิ้งปิ้งท้าบีนะคือเป็ดเลยวันนี้ท้า
ปิ้งเออปิ้งทาบี ให้ทุกคนไปเดาเอาเนาะแซ่บแต่ว่าแซ่บกินไปกับโอ้เมนูเขา
ลองลอง
สุดอลังการงานสร้าง เรดดี้จะรังสรรค์ออกมาเป็นสองเมนูเต็มๆ นี่จะคือ ตับแล้วก็บีเนาะ เราจะใส่บีตัวนี้แหละมาทาเนาะ มาทาแล้วปิ้งใส่เกลือแป้งนัวปลาแดกสินะหมักแคนสิโอ้แซ่บคักขนาดน่ากินมากอร่อยจริง แซ่บเลยทุกคนแต่ก็บ่ได้นำเสนอบ่ได้อยากให้ทุกคนกินหรอกเนาะแต่ว่าอยู่ลาวเขากินเด้อทุกคนเด้อ บ่ได้บ่มักก็ขออภัยเนาะ สำหรับคนที่มักกินก็ บ่ว่ากันเนาะ คอมเมนต์ในทางที่สร้างสรรค์เด้อทุกคนเด้อ ต้องขออภัยนะใครที่บ่มักเนาะ โอ้ทางนี้กำลังโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กโป๊กเป๊ก
ว่าเออ
อ่ะนี่ตับเอาเลย
ได้เนาะ หนึ่งสองชั่ว
ตับอุ้ย บีบี นี่อืมบีหวาน
บีหวาน
เสื้อไปซิมเบิ้งทุกคน
คอมเมนต์บอกในเด้อผู้ใดได้ซีมละ
เออเจ๊โจ๊ะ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 
แต่ว่าสร้างอันทางอันทีมงานไอตู้เฮาแล้วมันหวานซีมซีมแล้วซีมแล้ว
หวาน <laughs> ทีมโตโต้เป็นจันหวาน
แม่น
แต่ว่ามันนี่เสียดแป้งนิดนึงเขาใส่ พริกพริกลาบพริกลาบลุงเด่นแล้วนี่
เออ
เอาใส่พริกลาบลุงเด่นแล้วก็ใส่แป้งนัวปลาแดก อืมโอ้นี่หัวมัน
โอ้ทั่วถึงอยู่สนะ
อืมได้อยู่ได้อยู่มันหลายมันหลาย หลายอำอาจังเลย แซ่บเลยนี่ขมอำล้ำ แม่กำถามหาว่าได้
เป็นไผ่แหละแล้วยุ่งอีก
จากกู แม่กำถามหา
เออ เป็นไผ่อีกเป็นแม่บักกำยุ่งอีกแหละ
ผู้ใดผู้ใดลูกไปซื้อกำคนนั้นเด้อเอออามาเก็ตใส่แบบนี้ พริกลาบผม หอม อืมหอมเลยวะ
หอม หมักเพชรลุงเด่นนี่หอมตั้งแต่เปิดฝาเลยเว้ยคักคักคัก
ไม่ต้อง เออมีหมักแคนมีหมักอย่างหลายๆอย่างดีปอกดีปีไม่อย่างเนาะ
ฝากไปหาลุงเด่นเลยเด้อสิมืดเลยเด้อหมักเพชรเด้อ
ลาบ สิมาละ
เออสิมืดเลยเด้อมีแต่ฝากมาให้แน่
<laughs> เดือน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 
ด่วนด่วน
ทีมงานนี่กินหลายใส่เอียงก็ใส่ไปเบิดเลย
เออ เอาใส่หัวต้มมี่เนาะ
โอ้ มันต้องปรุงข้าวเปียกลง
ฮะ
ปรุงข้าวเปียกแล้วลงไปใส่ปะข้าวเปียกเขามาหึนอย่างวะ
อืม
พริกลาบ
โอ้ปีกลาบ
แซ่บมาละ
คักอยู่ได้แหละ
คักหลาย ก็ยังว่าหมักเพชรลุงเด่นใส่หัวต้มมี่คักหลายลุงเด่นเออมีแต่ฝากมาให้ไหมเนี่ย
ปั่นกินอ้อ
เป็นนัวเลยเป็นนัวเลยเป็นนัวปลาแดกได้หน่อยเออ ไม่ปลาแดกเนาะ เออมันจะมีความเค็มน้อย เออพริกลาบโรงเรียนจะมีความเค็มในตัวหน่อยละเป็นนัวเพิ่มความนัวเข้าไป เออแบบนี้
ชูโรด
ชูรสชูรสชูรส
เออ
นี่ของแท้มันต้องมีอันนี้นะ บ้าโถแซ่บคักบานทุกคน
เออคักสุด
โอ้แซ่บกับโบจักที่ว่า
เซฟคักมือนี่
แซ่บคักแซ่บมือ
เออ เสียบมือคัก
อืม
เต็มที่เลยมือนี้ บดเซฟให้มันหู้ไป
ป้าหอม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  วัตถุดิบหลักของเราก็คือ นี่แหละเนาะเออ แล้วมีเครื่องปรุงพร้อมประชิงเครื่องเอ่อเครื่องปรุง
นี่เป็น เกาขิงประมาณคาหัวจีไคร้เพชร ตามสูตรสามสหาย
เออสามสหายใบขี้หูด
ใบขี้หูน้ำ
อ่า กระถอกกระเทียมเนี่ยก็ว่านไปขั่วก่อน
เราจะคั่วก่อน
ขั่วลงไป
โอ้โห
ขั่วใส่น้ำมันหอมๆก่อนนะ
หมดเลยจ้า
เอาไปเลยนะแซ่บ
พัดเลย
สูตรสูตรดั้งเดิม
ที่ว่าใส่ท้ายมันใบใบเย็ดใบเย็ด
ยังยังมีสัตว์เด็ดสุดท้ายสัตว์เด็ดรอเบิ้งสัตว์สุดท้ายเนาะ
โอ้
สัตว์สุดท้ายของแท้ ใส่แล้ว อารมณ์ดี
เลยไป
ไป ไฟบุลุกวะ
ไม่ได้นะ
มันต้องมีไฟแห้งไอ้นี่แล้วเราขาวเนาะเนี่ยใส่ใส่ลูกเครื่องปรุงเขาจัดลงไปใส่หลายแซ่บหลายใส่รส
น้ำตาลน้ำตาล ใส่หวานนิดนึง ที่ ผงที่ว่าทั่วโลกขาดไม่ได้
นี่ กินทั่วโลก
ทั่วโลก
กินทุกอย่างทุกประเทศทุกบอลทุกที่ อืมซอสหอย
เล็งรถตลอดเลย
ซอสหอยซอสหอยแซ่บมันตัวนี้อีกได้ไง หมักแคนครับบ่มี นี่บ่
โอ้ ใส่พริกลาบไปเลยนะ
นี่บ่ อีกละอีกละ
นี่เค็มเดียว
น้ำบ่มีกับหมักลาบอีกแล้วใช่ไหม
เอาใส่พริกลาบเลยนี่จ้ะ
มันมันแทนนั้นเลยแทนหมักเพชรแทนหมักแคนนะตัวโอ้ โอ้
ฝากมาได้โรงเรียนได้เลยขอดแล้วได้นี่
ตายฮะ พอแล้ว
ขอดแล้วนี่ขอดแล้วนี่
มามาลุงเด่นมามาเหมือนกันอีกแล้วเฮ็ดบ่เป็น เติมน้ำบ่
เติมเติมเขาจะคั่วมันหอมตัวนี้
เติมน้ำ แต่ว่าค่อยว่าเอาอันนะเบียร์ใส่จักป่องไหม มันสิหวานเลยนะนี่บ่
เนาะ บ่มีเลยมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปเอาไปเอาเบียร์จักกระป๋องหนึงมาใส่นะ
เออ
มันถึงจะแซ่บหรือหรือเหล้าขาวก็ได้นะ
เอาข่าวฟ้าลงบ่
เออเหล้าขาวก็ได้เออเหล้าขาวใส่เหล้าขาวใส่ก็ได้นะ
มีไหมนี่
เอาเหล้าขาวใส่มันมันโอเคกันไง
เอา
บ่สักสักสามสักสามฝา
นี่ เมียซะ
เออนี่เลย
เนี่ยค่อยๆอันนี้ให้มูคู เอฟ ซี มาทุกคนเด้
เออ
อเอา
ครบครบตามปากอู้หอมเลยแบบนี้น่ะ อืม นี่
ดับดับกินข้าวไปเลย
ไปเรื่องแบบนี้น่ะ อาจจะคันเขาแก๊สแห้งนี่มันจะได้ได้ได้แบบความหอมแบบออกมาอย่างเป็นตอนไงแบบเป็นปากเป็นคำดีขนาดนี้นะ
เน้นเน้น
อืม ได้เรื่องได้เรื่อง
เน้นเน้น
เดี๋ยวใส่น้ำแล้วก็รอมันเปื่อยจังหน่อยนะ
แม่น
จัดไป
พาสิพาไปเก็บ
เอองั้นงั้นสเด็จสุดท้าย เราติดตามเราติดตาม
มามามาสัดเด็ด
สเด็จ
โอ้ตะกี้ทำดีนี่เนาะพี่ล่ะ
ใหญ่แล้วเนาะแป๊บเดียวไหม สมุนไพรย่างดีใส่เข้าไปนี่นัว
นัวเลิก
นัวเลิกนัวเลิก หอมหวาน แบบธรรมชาตินี่
เอาบ่ใส่หลาย
อันนี้จะพันอย่างโบแน่ใจเนาะ
ง่ายดีเนาะ
เออ พันอย่างบ่ฮู้แต่ว่าฮู้แต่ว่ามันแซ่บ ได้การ ปะโน่มื้อนี้คือบ่เฮ็ดหยังวะ ถ้ากินอย่างเดียวตัวนี้
เมียดา เมียบรรดาไปพอละอ่ะ
ไปไปไปล่างก่อน ปลาสิงว่าสิใส่สมุนไพรที่เฮาเด็ดมาเนาะจัดไป โอ้ยเครื่องส่วนเขียววงยง
เครื่องส่วน
หูดกินทั้งใบพี่น้อง อืม
ยกหน่อยเลยเป็น
ปลามันเปื่อยๆก่อนเนาะ
ท็อปปิ้งกัน
แม่น ได้การได้การ
อ่า
หนึ่งสอง สาม ปึ๊บเรียบร้อยเห็นบ่ <laughs> มึงรู้ตัวใหญ่ปะ
ง่ายแท้
โอ้ใหญ่เลยนี่น่ะ
เลือกเอาตัวใหญ่เนาะ
เออผู้นั้นเลือกเลือก
เลือก อันนี้นะจับมันสิ
เลือกตัวใหญ่อีก
เอาเห็นมันอยู่ในปากแล้ว
โอ้มันรุ่นเดียวกันเบิร์ดจี
บอบอ
ตัวน้อยตัวใหญ่ เออใส่น้ำใส่น้ำมันที่ตาย
โอ้ย
ปึ๊บเรียบร้อย โอ้หากินง่ายเว้ย หากินง่ายเว้ย สองสามเมนูเขาเนาะกับแก้มกับแก้ม โอ้โห ทุกคนเอ้ยเรียบร้อยแล้ว น่ากินมากนี่ตัวด้นด้น ด้นห่างนี่เด้อสุดยอดเด้อด้นห่าง ด้นห่างนี่อร่อยมากเลยเด้อนี่เด้อแซ่บแห้งแซ่บแห้งเด้อ สมุนไพร เข้มข้นมึงซิมก่อนจังหน่อยนะ ซิมก่อนจังหน่อย ซิมน้ำซุปก่อนจังหน่อย ซิมน้ำซุป อืมฮอตอืม โอเค อืม จางจังหน่อยวะ
บ่
จางเท่านั้น
เออเป็นแหละ
กินกับข้าวยิ่งเข้มข้นเนาะ เอาได้เลยปะทิง
น่ากับมอไฟแล้ว
ไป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 
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
อร่อยแล้วอร่อยแล้ว อืม ทอดทอดทอด คัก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 
ปิ้งให้เลยแบบปิ้งซับเลย
อืม
ซับแล้ว
ปิ้งกับซับเลยเอามาซับเลยปิ้งอะไร อ๋อถูก เข้มข้นดีเว้ย
เครื่องในก่อน
สองเลยรถ
เปื่อยแล้วอาจารย์
เปื่อยละเปื่อยละสมงกลัวเกือบสองชั่วโมงแล้วเนาะ มาได้เลยนะ อืม ได้สองจานพอดี กินกับข้าวกับแก้มได้หมดได้หมด โจงทุกพอได้ไหมทุกพอมากินบ่
กินกินทำให้
เออโจงทุกพอไหม วิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้ ซับเลยซับเลยหาซับกัน ต้องซับน้อยหลายมันจริงจริงกินง่ายซับน้อยมันมันกินยากเลย ได้ป่ะ
บ่มีเนาะ
ซอยแล้วได้อยู่มันง่ายอยู่เออนั่นแหละ โอ้หนัง กรอบขาวๆเลยนี่ คือเหม็นเลยคือตัวเหม็นเลยแซ่บ มันฮ้อนผ้าบ่มีเนาะปอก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 เนาะ เดี๋ยวกินกับข้าวกันเนาะเดี๋ยวชิมกันเลย เออเห็ดพอดีค้ำพอดีแห้งกินแล้วแซ่บ ต้องกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวทุกคน
มามามา
นี่นี่นี่
เลยนะบายเดียวกัน
อันจ้ำจ้ำก่อนแล้วนี่โตโต้คอ
มอดแอร์แล้วไข่กูออก
อืม
อืม
เจ้าตับลืมบอกลืมบอก เจ้าตับเจ้าตับ มาเบิ่งทางนี้ อันนี้ด้นห่างด้นห่างบนด้นฟืนเลยด้นห่าง <laughs> ด้นห่าง อืม ต้องข้าวเหนียว
มามา โอ้ย
อืมนุ่มๆหนังกรึบกรึบ
อืม
อ๋อฮ้อน
อืมตามคำ
สามคำอยู่ป่ะสิง
ใส่อย่างก็คือว่าใส่แต่พริกลาบเด่นมาทุกอัน
หอม หอมพริกลาบมันเด่น
อันนี้เจล
ปิ้งอันนี้ปิ้ง
เจลตับ
เจียวตับ
ฝังฝังมันไว้
อ่า
ฝั่งรถก็มี
ฝังไว้ <laughs> เสื่อง ย่านเจียวเห็น
<laughs> คุยแม่ตั้มเสียดาย
นี่
เออ
มาเรื่องโรงเรียนเด้อ
ย่านพิษพอเท่า
เก่งโอ้ยใครจะไปไทยแลนด์
ตัวก่อน มือนี้เปลี่ยนมือกล้อง
คุยยังดู
คุยคุยสิคุยสิ
เออขั้นกินอะไรจีพิษก็พอเท่าคุยไง
เออ พอเท่าอยากให้เลย อาจจะพอเท่าบ่มักบ่มักกินเข้ามาเลย
ป้าพริกยักษ์หาวพริก
กุดกุดบ่
อืมอืม
สไตล์เดี๋ยวกับโก้กับโก้เลยฮะ
ที่มันนุ่ม อืม
มาเปลี่ยนมือกล้อง
กับโก้เท่าเลย อืม มันหนาวเราเห็นอบกับโก้นี่
หามเลย
เอาเปลี่ยนกันกินเปลี่ยนกันกิน
น้ำลายแตก
อืม
เอา
ใส่กับโก้วะ
บ่ได้เมื่อกี้นี้เพิ่น เพิ่นจับกล้องบ่ไหวเพิ่นว่า
มือ มือกล้องของแท้พวกน้ำน้ำลายแตก
น้ำลายแตกเลย
น้ำลายแตกแล้วเมื่อกี้นี้
มักเลย ใกล้ๆกล้องใกล้ๆอืม
เอาแก้วก่อน อืม
เจ้าตับครับ
อืมฮะเบอร์เซฟเรียกแค่
เข้าวะ
ลายอำอาจังหน่อยเลย
อืม
อืมนี่ต้องคุยแบบนี้ต้องคุยแบบนี้เออ
สมพอพอเราไม่เข้าบ้านเนาะ
บ่ถือก็บอกเท่าเขาบ่านะ
อืม
มาที่มาทีมกัน
อืม
เบิ่งมาเบิ่งคำ
โอ้
คำลาโลก
เต็มปากเต็มคำ
อ้าวที่ไปใจ
ภาษีไปละเจอแล้ว
ไปแล้ววันนี้
เต็มปากเต็มคำ
เออ
อืม กับปิ้งกับโก้
ฮาบี
ฮาบี ทาพริกลาบใส่พริกลาบลุงเด่น
โปเทพเนาะ
แบบบ้านเขา
ขมอยู่เลย
ลองกูดิ
ก็มันอ่อนมันหวาน
แต่ว่าบีมันหวาน
อืม
ใส่บี บอบีนี่หวาน
ฮะ
บ่ต้องจ้ำเนาะสดๆเลย
อืม
เรื่องเวียกเรื่องงานแล้วก็มากินข้าวมันก็อิ่มถือว่า
โอ้หกโมงแล้วบ่อยากเข้ากับพวกจะบอก
กินแล้วก็ไปนอนตัวแรงแล้ว
มื้อนี้
เหมือนแบบบ่ต้องชอบหาเมียนะ
ระยะนี้มันนานค่ำเลย
ปั้นที่สองบี้มันเข้าไปสิเน็บมันเข้าไปแบบนี้
ถ้ามึงเบนมันมึงกับบวงตัวเลยเป็นอย่าง
มันก็ปิ้งเด็ด
อืม
ฮะ
เอ้ย อืม
ตู้เลยฉัน
จัดทุกชนิด
โทรศัพท์แบบ
จัดทุกชนิดมันก็คืออาหารของคนเฮา
โหล
ถ้าเฮาบ่เลือก เฮาก็กินได้ทุกอย่าง
แล้ว
เพราะว่าสัตว์มันเกิดมามันก็ต้องตายตายไปมันเป็นอาหารเฮามันก็ดีกว่าเสียทิ่มเนาะทุกคนเนาะ
แม่นบ่
แม่นแล้ว
อ๋ออันนี้คือเองวะเนี่ย
ได้แล้วเด้อขอบใจ
เฮาบ่กินคนอื่นก็กินอยู่ดี
เนี่ย
อ๋อ
อ่าแม่นบ่
อ่า
เพราะว่าชีวิตมันก็คือมีเกิดแล้วก็มีตาย
มาร์เก็ตติ้ง โทรมาค่อยเบอร์อีกพี่
คันตายแล้วมันเป็นประโยชน์
จีตาย คันจีตายทีมล่า
ทิมล่ามันก็บ่ดีเฮาก็ต้องอันนี้มันคือ
เออก็เลย
โทรมาบอกในลูก
เป็นประโยชน์ให้คนเฮาต่อไป
แล้วเราก็ต้องไปสร้างประโยชน์ต่อไปอีก
เออเฮาก็มีกินแน่แล้วก็มีปล่อยแน่เด้
ทั้งปลาซิงตายไปเลย
ปล่อยบ่ได้
เอากูไปให้ประแดกเลยนะ
เนี่ยเป็นประโยชน์ได้ปลาแดก ปลาแดกปลาสิง
ประเด็นประสิง
แล้วไปแล้วไปจีกินล่ะ
อ่าทุกคนเลยโลกสวยเนาะเพราะว่าอาหารก็คืออาหาร บางคนบ่มักบางคนนั่นก็ เอากดผ่านก็ได้เนาะบ่คอมเมนต์ในทางที่บ่ดีก็แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นสัตว์เนาะมันเกิดมามันก็ต้องเป็นอาหารของคนเฮาเป็นปกติ แต่บางประเทศบางชนิดบางอย่างคนก็กินบางคนก็บ่กินแต่เฮากินทุกอย่างเฮาบ่เลือก
เขา
กูกินแต่เล็กกับสันไล
แซ่บ <laughs> นี่อันนี้มาเบิ่งนี่
ขี้เมี่ยงเขาอะ
กินหมดนะ
นี่หนังมันนี่
เรีย
ตับเจียตับ
ใส่ลาย เอ็ม อาร์ ปุ๊บก็คุยไปนี่ ลงลงควายนอนสร้างนอนหมานอนก็ว่ากันไป เน็บเข้าไป
แต่ว่า
โอ้แต่ว่าเจียวแซ่บเด้อ
แต่ว่าสิ่งแต่ว่าสิ่งบ่เคยเกือกตุ่มเลย
เจียวแซ่บเลย
สิ่งเกือกตม
ป้าเคยเห็นเกลือกอยู่นะ ให้คัดเอาเกลือกว่ามัน
อืม ตาม
มันยังไม่เด็ด
เอ๊ะดังๆเลย
เฮ้ย
สุดยอด
นี่นะ
โอ้ย ของแท้ไม่ใช่ครับพี่
นี่
ครับ
อืมนะ
เบิ้งเบิ้งสัญญาเสด็จ
นี่ไง อาหารเราเมื่อ
เด็ดจอมเนียง
เนี่ยเข้าอ่ะ
เนี่ยเข้าดิ
โอ้เนี่ยครับจะบกพงได้เมียเนาะ
ตอนนี้ต้นอารมณ์ดี ต้นหัว
หัว
ตอนหัว
หัวมันนี่แห้งกินกับแก้ม
แม้จะท้ายมันจะบิงซูอ่ะ
ฮะ
อืมป้า
มา
อืม
เป็นซูบักแซ่บอร่อยมากมาก
กินไปแก้มไปนี่อันมาไหมบุถึงได้น่ะ ถึงบ่
ถึงถึง
เดี๋ยวไหนคือว่าอยากอยู่แล้วเข้าสองปั้นบักไงบางที
เออโอ้เอาตอนกบลองก่อน
เอาไหมแม่ตะบแม่
โอ้ห่างเลย
นี่ห่างไม่เลยอยู่นี่มืดน่ะ
เออ
กกห่างเลย
เอาเอาเสร็จเด็ดเอาไหม
หลายแค่น้อยเนาะนี่เนาะ
อืม
เออคือแค่เลยพันเดียวแล้วแค่เอานี่นี่เอาได้บ่หาซาโตโต้ของนี่ใช่แล้วกัน หากินถือว่ายากหรือบ่ยากอะ มีทั่วตลาดทุกบอนทุกที่
มันนัวน้ำใบอันนั้นว่ะว่านัวคักเลย
นัว หอมพริกลาบลุงเด่นมีกินหมักแคน เผ็ดเผ็ดหืนหืน
ใบใบซาได้เลย
ใช่ไหม เนื้อมันเปื่อยๆหนังนุ่มๆโอ้ย
สมุนไพร
หาใส่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปหากับโก้มากินอีกบัดนึง
เออ มันนำคาแล้วมัน
กำไป
เห็นคลิปเก้าไอ้สิ่งแต่จากหัวแล้วอืนสามเธอยังบลง
อืม
อืม แซ่บแท้ของจริง
หนังมันกึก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 
อ่ะ แต่ว่ามันนี่ได้หลายเมนูอีกได้ในการ พอจะไปมาก้อย ปิ้งแล้วมาก้อย
ไว้ตรงใหญ่กว่านี้เนาะ
อืม หรือว่าอบก็คือแบบนี้มีปิ้งเจ้าบี เจ้า
เดี๋ยวจับ
ตับ หรือว่าต้มยำได้บ่ปะติง
ได้แบบนี้นะ
ได้เบิก หรือว่าปล่อยก็ดี
ปล่อยเลยปล่อยแต่เสียบ
ปล่อยปล่อยละอุด
อืม
ปล่อยละอุด
วันพุธ กินปลาดุกกันแล้ว
ไปแล้วไม่ได้กิน
อืม อืม เรื่อง
พิเศษนะผู้หญิงผู้ใดยังไม่ได้กินไข่แลนด์อะไรจะเฝ้า จะเฝ้าเป็นยัง
อืม
เอามาไหม
พิเศษเนี่ย ถ้าผู้หญิงผู้ใดไม่ได้กินไข่ตัวนี้นะ
ได้ตัวยัง
ไข่แลนด์นะ ไม่จะเฝ้าเป็นอย่างเด้อ ตายไปไม่ได้เกิดได้บ่ได้ไข่แลนด์นะ
อมพูดอมพูดแล้วเนาะ
เออ
ต้องยำบ่ใคร
บ่อม
โอ้ น้ำเปื่อยละลายได้เปล่า
ระวังระวังหักแก้วติดปากนะ
อ่ะคลิปนี้เอาไว้ทำนี้เนาะมีทั้งปิ้งทั้งอบแล้วก็แจ่วขอบใจเซฟเดชมาเห็ดเมนูกินแล้วก็เซฟเอ็ดดี้เป็นเซฟแล้วบัดนี้
เซฟแล้ว
แล้วก็สายกินบ่มีอย่างไรเขากินอย่างเดียวพี่น้องเลย
เอา
แต่คือเอาขอบใจทุกคนเข้ามารับชมกันแล้วกันเนาะ มีอย่างอย่าว่าวัง
เอาขอบใจขอบใจทุกคน
เจอกันอีพีหน้า
เออ
อย่าลืมเด้อลุงเด่นแต่พริกลาบอ่ะ
คลิปหน้า
พริกลาบมืดแล้วเด้อลุงเด่นเด้อพริกลาบมืดแล้วฝากฝากแน่
แต่ละเจอกันคลิปหน้าแล้วสบายดีบ๊ายบาย อร่อย
เออ
โฆษณาของพอดีกันนะ